สวัสดีครับอยู่กับผม got audio นะครับ วันนี้พามา อัปเดตเครื่องเสียงบ้านของผมนะครับ แต่แต่นี้ไม่ใช่เครื่องเสียงบ้านนะครับ เป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ครับ เรามาเปิด อ้าวออกเลยครับ ครับเป็น power aj สามพัน vz นะครับมาดูข้างหน้าครับ เป็น aj Audio Jockey Acoustic สามพัน vz นะครับตัวนี้ นี่ก็ ขับตัวเดียวนะครับ ข้างละสองครับสิบแปดข้างละสอง นี่ก็คอร์ส ดี พี เอ็กซ์ ครับ เหมือนเดิมครับ เป็น power ใหญ่นะครับ สิบแปดข้างละสองเสียงกลางสิบนิ้วข้างละสองนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมเสียบไฟก่อนนะครับ มาลองมามาดูตู้กันนะครับ ตู้เสียงกลางสิบนิ้วนะครับ แล้วก็ดอกของอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ <coughs> เสียงแหลมของไม่มียี่ห้อนะครับ ว่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่ ก็เทอร์โบนะครับเทอร์โบสิบแปดนิ้วสองตู้นะครับ ตัวนี้ เบสดังดีมากครับแต่ว่ามันแข็งไปนิด ผมไปเสียบไฟก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองให้ดูนะครับ ว่าใส่ อี คิว กับไม่ใส่ อี คิว จะเป็นยังไงครับ นี่คือเข้า mix สดนะครับ นี่คือใส่ อี คิว ด้วย ว่าเสียงจะแตกต่างกันแค่ไหน เราเปิดนะครับ โค้ดติดแล้วนะครับ อี คิว เปิดนี้ก่อนนะครับปั๊บ เปิด power นะครับ ใช้งานได้แล้วครับ อันนี้ผมจะต่อ อี คิว ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ ผมจะต่อ อี คิว ให้ดูก่อน ครับ
สวยให้ปังในวันหยุดยาว
เราก็ตันตัวนี้ขึ้นเลยก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดนี้ก่อนนะครับ เสียงกลางดังดีมากครับ ใส่ อี คิว ผมจะเปิดเบสแล้วนะครับ นี่เปิดเบสแล้วนะครับ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแรงงูยื้อใจ
เราไปดูหน้าตู้ครับ
บ่ให้เจ้า
อ่าเสียงจะเป็นยังไงครับ
ละ
ว่าดังคมไหม
ดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะ
ดังดีมากครับเบส
แพงป่านหน่วยตาเจ้ายังนอกใจน้องไอ้ต้น เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ละ แต่ข้าวข้าดองของสูงเสียตา คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดีเป็นเจ็บสำไดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเขาคือลบเจ้าจากใจน้องไอ้ต้น จบแบบเท่ๆอยากออกรันเนื้อความหักสองเอายินดีน้ำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงนุ่ม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนับเด้อให้เย็นให้สุมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นไอสิกุมหัวใจ สำได้
แต่ผมจะลองแบบไม่มี อี คิว ให้ดูครับ
พี่น้องขออภัยครับ เมื่อเจ้าสิไปก็ขอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ แต่ข้าวข้าดองของสูงเสียฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปดีเป็นเจ็บสับใดกลั้นใจทนเอาจบแบบที่ที่ ยินดีนำเขาหน้าที่แป้นเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเด้อความหักสองเรา ยินดีน้ำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งขา ดีใจน้ำเด้อให้เย็นนี่ซุ่มจบแบบที่ที่ไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งขา ดีใจน้ำเด้อให้เย็นนี่ซุ่มจบแบบที่ที่ไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
แต่สังเกตได้ว่ามี อี คิว เสียงเพราะกว่านะครับ ดังดีกว่านะครับมี อี คิว เพราะ ก็ปรับไว้ประมาณนี้นะครับเบสนุ่มลอยก็ไว้ประมาณร้อย สามสิบร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ power ก็ ดังดีครับตัวนี้ แน่นเบสแน่นดึบๆเลยครับตัวนี้เสียงกลางก็ดังใสนะครับตัวนี้ ใส่ อี คิว ก็ดังดีนะครับชุดเก่าผมยังไม่ได้ไปไหนครับ วางอยู่นี่ครับ <coughs> อี คิว ก็ตัวเก่าอยู่นะครับ ครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง got audio ด้วยครับสวัสดีครับไป